คุณตอบไม่ถูกคุณก็ต้องโดนดิจะไม่โดนได้ไง
เอาง่ายกูมาเพื่อโดนอ่ะวันนี้ไม่ต้องใครหรอก
เออ สวัสดีครับพบกับพวกเรา HTR นะครับ วันนี้พวกเราก็มีเอ้ยไอ้สัตว์ มีเกมสนุกสนุกมาเล่นกันอีกแล้วนะครับเกมที่เรามาเล่นวันนี้ก็คือ คือเกมอะไรวะเนี่ย เกมไอ้นี่ถอดรหัสถอดรหัสถอดรหัสกูระเบิดกูก็ฟอร์มอย่างนั้นแหละก็คือกูจะให้พวกมึงเอามึงจะแบ่งทีมใช่สรุป
ถอดรหัสอะไรอ่ะ
ครับ
จะเล่นด้วยนะกูให้พวกมึงเล่นทีละคนดีกว่าแล้วให้พวกมึงสามคนนะช่วยกันถอดรหัสเพื่อจะช่วยเพื่อคนคนหนึ่งก็ใครใครที่ถูกจับไปก็ต้องไปช่วยคนนั้นพวกมึงต้องแกะรหัสของกูให้ได้
แกะไง
กูจะมีรหัสได้สามตัว
รหัสไหนอะ
เราก็จะมาเล่นเกมถอดรหัสลับกระชับมิตรนะ
ครับผม
เอ้ยชื่อนี้เฉยเลย
เอาละอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
เออโอเคครับ
กระชับมิตรไงกระชับมิตรไง
เราก็ไปชมกันเลยนะ <laughs> ว่าจะสนุกไม่สนุกก็ต้องดู
นี่เอายังเนี่ย
ก็อย่าลืมดูนะ ก็เอาแล้วเอาเลยไป ไปเลยไปดูเลยดีกว่า กติกาเราก็มีอยู่ว่านะ
อยู่ว่า
นี่แอคไปไหนผมใช่ทุกคนอ่ะสามคนสี่คนเนี่ยเขาจะมีคนหนึ่งถูกจับไปนะถูกจับไปหนึ่งคน
ถูกเลยนะถูกเลยนะ
ถูกจับโดยโจรสลัด
ถูกจับด้วยโจรสลัดผมจะเป็นโจร
ผมเหมือนนะผมเหมือนนะ
อ่า
เออ
แล้วผมใช่พวกคุณอ่ะสามคนเนี่ยเข้าไปช่วยคนที่ผมจับไป
โอเค
โดยการกู้รหัสที่ผม
เฮ้ยเป็นตำรวจเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
อ้าวแล้วไปจับได้ไงอ่ะ
ผมไม่โจร
หน้าเขาหน้าเป็นตำรวจเลยนี่หน้าเป็นโจรเลย
โจรสลัดโจรสลัด
อ่าก็ผมก็จะ
โจรสลัดยังไงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เราคนละสลัดไอ้สัตว์
ผม สลัดผ้าไอ้จัดเคกติกาก็มีแค่นั้นแหละไป ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเวลา ผมมีเวลาให้สามนาทีดีกว่าสามนาทีในการช่วยตัวประกันนะอ่าเริ่ม
เริ่มกันเลย
อ่ามาช่วยกันวิเคราะห์เอานะ
สระเอฮะ
อย่าเรียกว่าสระเอ
สระเออันเนี้ยซ่อมซ่อมหรือพวนวะ
ซ่อมซ่อมเหรอ
มาเป็นซ่อมปะ
ไม่รู้ไม่ใช่ซ่อม
ซ่อมพรวนดินไง
แล้วตกลงเรียกอะไรเรียก
ซ่อมบนดิน
ซ่อม
ควร
<laughs> ซ่อมบนดินก็ว่า
ลองก่อนให้ดูว่ามันมีคำว่าทอทหารอะไรมั้ง
สอเสือ สอทหารอแหวนทีทีนี่ไงทีวีนี่ไงเนี่ยสระอีเนี่ย
แล้วมีอ่ะอันนี้คืออะไรวะ
อันนี้
เฮ้ยกูไว้ใจเว้ยเต้น
เอ
ไว้ใจมึงเว้ย
จบมานี่มาได้เวลา
เสียบ
เอสทีเอ้ยไม่ใช่
กล้องมาจะได้เห็น
อันนี้โอ่งนี่เกี่ยวด้วยใช่ปะ
คำเดียวกันใช่ไหม
โอ้ยเติ้ลนั่งได้เว้ยเติ้ลนั่งได้เชื่อดิ
โอ่ง ออ่างคือคำเดียวกันเหรอ
อ๋อ
คือคำเดียวกันรวมเป็นสามคำอ่ะ
คืออะไรวะคำเดียวกัน
สามพยางค์
อ๋อสามพยางค์
แต่แค่มันหายไปแค่สามตัวแค่นั้นเองเนื้อเก็บมาผสมกันให้เป็นคำให้ได้แค่นั้นเอง
S T R
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใช่เปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดีๆเอ้า
ใช่ ใช่
S T R
ก็เขียนดิเขียนดิเขียนดิเขียนยืนยันคำตอบด้วย
แต่มัน H
S
S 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 ถูกแล้ว
S
A
ถูก
S
H H H
ออกมันออกเสียงว่า S
H นี่ O ก็คือ
R
O R
พี่ก็เปลี่ยนนี่เป็นฮอนคู่มันก็เป็น
ใช่แล้ว ใช่เลยน่าเรียนม
H
เออเนี่ยฮ
ปู
เออ
อนกฮูกเนี่ย
ถ้าเปลี่ยนเป็นฮอนคู่ก็เป็น H ได้ไหม
อ่าอ่า
H
แล้วอันนู้นด้วยเขียนบนนู้น
T
T
ด้วยถ้าจะยืนยันอ่ะ
สระเอีย
อะไร E
เขียนบนนู้นด้วย
นี่ก็สระอา
O R O R อะไรมึงวะ
นี่มันเอาอ่างอยู่แล้วเดี๋ยวโอ่งนะนี่ก็ใส่สระอาไป
กูจะโดนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่านะครับตอนนี้
ใช่
เรียบร้อย
ตอนนี้เขาก็
ชัวร์
บูจมูบูจมู
ยืนยัน ยืนยันคำตอบไปแล้วนะ
เชื่อว่าในตัวมึงเว้ย
ไปไปรอนู้นเลยถือกับถือระเบิดไปด้วย
โอ้โหเวลาสี่สิบกว่าวิ
ถ้าถือระเบิดไปเยอะขนาดนี้คิดจะรอดปะล่ะ
ว่าโรเบิร์ตสไตล์
อะไรนะ
ถือไปเยอะขนาดนี้คิดว่ารอดปะล่ะ
ใช่
มึงว่าใช่
ตอบแล้วไม่ได้หรอ
<laughs>
ถ้าตอบถูกคนถามโดนนะครับ
เออตอบถูกคนถามโดนเปล่า
ได้
โอ้พี่เพชรจะว่าผิดแน่
ว่ากูไม่น่ารอดแล้วแหละ
เอเพื่อนรัก ข้ามาช่วยเองแล้ว
เหี้ยกูว่า กูว่า
ตัวนี้นะครับตัว A ฮะ
ใช่เลย
ตัวนี้เป็นซ่อมซ่อมพรวนดินก็เลยใส่สอเสือไปใส่ฮอนกฮูกไปนี้เป็น
ใช่เลย
H ตัวนี้เป็น T นะเป็น ที วี แล้วก็ใส่ T และสระ E ไป
กูเชื่อมั่นในตัวมึงเว้ยเพื่อน
อันนี้ โอ่งก็คือออ่างฮะแล้วผมก็ใส่สระอาไปเป็น
ต่อมาต่อมา
HTR เป็นชื่อของช่องเราเองครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับผม
เฉลย
นี่ก็คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
H
เออ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
คำตอบ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันเนี้ย คือคำตอบที่
ที่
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 ที่ ผิดครับผม
ก็คืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรเฉลยก่อนเฉลยก่อน
อ่ะถือด้วยเลยระเบิดแป๊บนึง อันนี้ H H ถูกนะ T ถูกแต่
อ่า
R ไม่ถูกผมเขียนเป็น
ทำไมอ่ะ
O ผมจะให้คุณ R มันก็ง่ายไปดิ H T R
อ๋อ ที่ออก ไอ้ที่ออกมันคืออะไรวะไอ้สัตว์
อ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีความหมายเลยโคตรโกงเลยดูดิ
ใครจะไปรู้
อ่ะเดี๋ยวก็หาว่าผมหลอกนี่ดิมาดู
โกงจริงโกงเกิน
แต่
อ่ะ
แต่ตอน
นี่นะ
แต่งี้เมื่อไหร่
แต่ตอนที่แก
ผมไม่ได้หลอกคุณนะผมไม่ได้หลอกนะดูได้
ปวดหัวเลย
มึงไม่ต้องปวดในกูนะครับปวดหัวกับมึงอีก
ที่ออยเฉย
นี่นี่เหลี่ยมเยอะ
ใครจะไปรู้
พร้อมนะครับทุกคน
ไอ้โยมนั่นดิ
หนึ่ง
ดิ
อุ้ยกี่คนจริงเลยว่ะ
ไม่
สอง
ทุบเลยนะไม่ไม่ต้องปัก
สาม
รถ เต็มรถ
โอ้โห รถเล็กแล้วกูหวดไอ้เหี้ยพวกนี้ไม่หวดมาแขนไปด้วยเลย
แม่กูไม่เจ็บเหี้ยกูเจ็บปากเจ็บหัวเนี่ยไอ้สัส
กูจะไม่กิน
ตอนนี้นะครับ
เริ่มเกมสอง
รอบที่สองนะครับ
รอบที่สองใครจะโดน
พร้อมยัง
มา
มา
พร้อมแล้ว
อ่ะ
ปล่อยให้ฉุบ
หาตัวประกันอีกรอบนึงว่าใครจะถูกจับเป็นตัวประกัน
ปล่อย ปล่อยให้ฉุบหาคนประหลาด
ได้
อืม
ทำอะไรอ่ะ
อะไรแล้วในมือมีอะไรบ้างอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่
ไม่ไม่
มี
ไม่มีอะไรนะ
มันส่งซิกมันส่งซิก
พร้อมยังอ่ะ
นี่ครับ
อ่าไหนออกงั้นเปลี่ยนเป็นไหนออก
อ้าวโอเคนะออกก็ได้
เอาเปลี่ยนออกมา
อ่าไหนออก
นี่คือรอบที่สองนะครับผม
รอบที่สองไป
ใครจะโดนครับโอลานอยออกเรียบร้อ
ไอ้เจอีกแล้วครับผม
ย
ตัวประกันคนเดิม
แต่รอบนี้เราจะช่วยพี่เจให้ได้นะครับผมโอ้โหมีแต่คำแปลกประหลาดใครจะทายถูกวะเท่
อันนี้เดี๋ยวอ่ะตอนนี้อันนี้อันนี้ดีกว่าอันนี้ไว้อันสุดท้ายดีกว่า
โคตรโกงเลย
โอ้โหแล้วคำแรกไม่รู้
ไลท์อันนี้ไลท์ไงไลท์
เออโอเค นี่นะครับคือคำที่ได้
เดี๋ยวเวลานะ
และคำแรกเราไม่รู้เราจะรู้ไหม
โทรศัพท์กูไปไหนเนี่ย เฮ้ยโทรศัพท์กูอยู่ในเป๋าแล้วว่ะ
อันนี้ รอลิง
ซ่อมมีด
จานช้อนซ่อมมีด
มาเอามาเลย
เกี่ยว
มันเป็นเครื่องครัวเว้ย
เออเหี้ยเลย
หมดนี่เหรอคือคำเดียวอ่ะ
ตัวไหนมืดเดี๋ยวพาไปหาหมอ
ใช่
แอนเตอร์ซินแจกอยู่
จ่ายตังค์เหรอ
แจกไปอยู่เนี่ย
ไอ้สัส
อันเนี้ยไลท์อันเนี้ยไลท์
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ พูดเล่น
อ๋อ
อันเนี้ยอันเนี้ยไลท์รู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยมันไลท์
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไม่กูขอให้มึงรู้จริงเหรอไอ้
พี่เต้นโชว์เข้าไป
นี่นี่อะไรนี่มีชุด
เหี้ย
มีดชุด
อาหาร
อาหาร
ชุดจานชุดจาน
จาน
ชุดจานจอจานจอ
อ่า
เฮ้ย
จานอันนี้ลิงรอลิงรอลิงชัวร์
อ่า
ใช่อยู่แล้ว
ใกล้แล้วใกล้จะหนึ่งนาทีแล้ว
เจเดี๋ยวเราช่วยนายเองวันเนี้ยไม่โดนหรอกรอบสองอ่ะ
มึงไม่ต้องมาช่วยกูหรอก
ไม่โดนเราเนี้ยไม่โดน
อืม เฮ้ยพวกมึงเลือกอาวุธดิ
เรือวุฒิรอเลยนะ
อันนี้ไลท์ใช่ไหม
คือคือเตรียมจะบอมกูเลยใช่ไหม
อันนี้ไลท์อยู่แล้ว
L I K นะ K E ใช่ไหม
อะไรมันเข้ากับไลท์วะพี่
เอ้ยรู้ได้ไงวะเนี่ยไอ้
ฮะ
อะไรมันเข้ากับไลท์วะ
สัตว์ กูเสียวโดนใช่ไหม
กดไลค์อะกดไลค์
สักกี่คำกดไลค์
J J โดนคนแรกเฮ้ย J เหรอวะ
เฮ้ย
ใช่ J เหรอวะ
เออ มันรู้อ่ะมันเริ่มรู้แล้วว่ะ
เฮ้ยใช่ใช่จะว่าใช่
อะไร A เหรอ อันนี้มันมันเว้น
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
คำซ้ำคำซ้ำชัวร์
เอาซ้ำไง
A A
อ๋อ
A
เจเล่
เฮ้ยเจเล่ เจเล่เจเล่ไหล เจเล่ไหลครับผมเจเล่ไหล
ใช่ว่าใช่ใช่
นี่คือคำตอบครับผมเจ
ว่า
เล่ไหล
เดี๋ยวมาดูคำตอบ
เดี๋ยวผมก็จะเฉลยคำตอบเหมือนเดิมนะครับว่าถูกหรือผิด
มึงจะร้องทำไมมึงจะร้องทำไม
เหี้ยเศร้าอะดิ จะมาบอกว่าถูกหรือผิดนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็เป็นคำตอบที่
เฮ้
ที่
เฮ้ เฮ้
ผิดครับผม
โอ้โห
อันนี้ก็คือ J รอเอเลไหล
โอ้โห
ไม่เอกคือหลอก
เอ้าแล้วเราตั้งมาทำไมอ่ะ
เอ้าแล้วขีดมาทำไมครับ
ก็คือหลอกอะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ก็คำตอบไม่ถูกคุณก็ต้องผิดดิ
โอ้
คุณจะเอาอะไรมาทำผมป่ะถูกป่ะทุกคน
ตั้งแต่ HTR แล้วคุณ
ก็คุณตอบไม่ถูกคุณก็ต้องโดนดิคุณจะไม่โดนได้ไง
เอาง่ายกูมาเพื่อโดนอ่ะวันนี้ไม่ต้องใครหรอก
เออ คุณตอบไม่ถูกอ่ะ ถูก
ใครโดนเดี๋ยวโดนรถอีก
แม่มันก็ทุบอย่างนี้เลยกลางๆเงี้ย
ทุบกลางกลางหัวเลย
น้ำตาริน
เศร้าหน่อยก็ได้โอ้ยโอ้ย
ไอสัตว์มีน้ำปลาด้วยวะ
น้ำปลายังไม่มีชั้นสุดท้ายมีน้ำปลาโอ้โหอย่าเพิ่งเดินไปไหนมึงอ่ะ เอาอีกแล้ว
ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งริน
จะตอนนี้จะเอาอะไรครับจะโอนให้ออกหรือเปล่ายิงฉุบ
ปังฉุบปังฉุบ
เอาฉุบแต่เมื่อกี้ต้องต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้โกงนะถูกป่ะเพราะว่าคำถามผมคิดมาแบบนั้น
โอเค ครับ โอเคจัดไป
คนจะมาเรียกร้องว่าผมโกงไม่ได้นะถูกป่ะล่ะ
มามา
เอายิงชุบ
ไอ้
ยิงชุบอ้า
ไอ้เหี้ย
มึงจะไม่เปลี่ยนคนเลยวะไอ้เจเรามาดูนะครับว่านักสืบสาวคนนี้จะช่วยไอ้เจมาได้
เอาฮาคนเดียวไง ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะตายหรือว่าไอ้เจจะตายนะครับมาดูกันรอบนี้
กูตายกูเลือก
รอบนี้เป็นแบบปกตินะ
คำเหมือนเดิม
ทำปก ปกติหรือเปล่า
ดูเสียงปกติครับผม
ไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอากระดานแต่ว่าขีด
ขีดมาหลอก
ไม่อันนี้เติมอันนี้เติมครบเปล่า
ครบครับผม
ชัวร์นะ
ครบไม่มีหลอก
เออโอเคไม่มีหลอกอ่ะผมโอเคเลย
โอเคนะ
เอากี่วิ
สองนาทีเหมือนเดิม
โอเค
มา
ผมขอสองวิ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมนะระเบิดจะทำงานแล้วนะ ติด เริ่ม
อันนี้นะครับผม
เฮ้ย
นี่ครับนี่ครับ
เดียว
นี่ครับ
อะไรอ่ะ
นี่นะครับผมนี่นะครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าไม่ต้องมีเหี้ยแบบแหวน
แก้วแก้วนี่ก็เป็นวอลแหวนวอลแหวนนี่คือนี่นะครับตัว W นะครับผม
โอเคแล้วนี่คือใคร
เฮ้ยเอ้ย
นี่ยืนยันยัง
นิวยังไง
เออเฮ้ยแต่คุณยืนยันคำตอบไปแล้วนะ
ยังครับยังครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขียนเขียนจดไว้
ทดสอบครับทดลอง
อันนี้คุณก็ยืนยันแล้วนะเนี่ย
อันนี้
แต่ผมให้โอกาสคุณไม่เป็นไร
แมว
เหลือเวลาให้คุณอยู่
แมวนี่มิวชัว
อ๋อ
อุ้ย
กางเกงบ็อกเจ
พูด
เฮ้ยเจ
แม่งได้ยินมันรู้ที่ไปถามชื่อมันมา
เจ
เจ
มันต้องรู้แน่ๆ
เจก็วายไงวายก็เป็นแก้วไงเจมึงเชื่อกูดิ
มันจะใช่หรือเปล่า
แก้วเหรอพี่
กางเกงมันจะเป็นเจได้ยังไงใช่ป่ะ
เจ
แก้ววาย
กางเกงมันจะเป็น
เจวาย
ก็เอาสิก็แล้วแต่คุณ
J Y เออ J Y
ไม่ต้องกลัวกูโดนหรอกกูโดนมาเยอะแล้ว
J A Y
อ่า
J เอ้ย J ดิไม่ใช่ตัว Y J A Y
ก็คือถ้ายืนยันเขียนในนี้เลย
โอเค
อันนี้ผมให้คุณวิเคราะห์ไปกระดาษใบนั้นอะ
แมว
ใช่เว้ย
ไว้ใจ
แต่กูไม่รู้ว่ามันมีหลอกหรือเปล่าไง
ไว้ใจไม่ได้
ไอ้ใช่มันใช่อยู่แล้วเชื่อกูดิแต่กูไม่รู้มีหลอกหรือเปล่า
ไม่หลอกหรอกผมไม่คนไม่หลอกใคร
ไม่
จริงจังตลอดเวลาแหละ
โอเค
เหี้ยเนี่ยเหลี่ยมแม่งเยอะ เหี้ยเหลี่ยมแม่งจัด
งั้นผมยืนยันคำตอบเลยนะครับผม
ก็รู้ใครเป็นคนทำเกม
นี่ครับ
มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
T I W ครับ อันนี้เป็นตัว M นะครับ นี่ครับ
เออ
M
ว่ากูไม่รอดว่ะเกมเนี้ยกูโดนแล้วล่ะไอ้เหี้ย
นี่น้อง J นะฮะ
โดนว่ะไอ้จัด
J
จิตวิทยาอย่าไปเชื่อมัน
ก็โดน
A Y ครับ ครับผม
แล้วแมวแล้วถ้าแมวแม่งออกซีมาทำไงอ่ะ
C W ซิลไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
ต้องเป็นชื่อในแก๊ง
ก็คือยืนยันยัง
ยืนยันคำตอบครับผม นี่คือแก๊งนักสืบ
จะมาเฉลยคำตอบนะครับว่า อะไรวะตกใจเลย ว่าถูกหรือผิดนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นคำตอบที่
ที่
ที่
ไม่เหลี่ยมอีก
ผิดครับมาถูกถูกถูก
เฮ้ยนั่งก่อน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 
โอ้ หมดเลย สภาพกู
เหี้ยแบบเค็มเหมือนน้ำปลา
โอเค เกมนี้แต่จะเหลี่ยมหลอกก็หน่อยแม่งเสือกตอบตรงไปเลยไม่ไม่คิดว่ากูจะหลอกเลย
หลอกมาสองเกมเลย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ
กดไลค์ให้นักสืบด้วยนะครับ
กดไลค์นักสืบด้วย
ทีมนักสืบสุดยอดมากครับวันนี้ขอเสียงปรบมือ
ยอดสุดยอดมาก
ไม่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 จับไม่จับ
สุดท้ายก็ทำให้กูโดนจะได้
ครับ
อ่ะต้องดูนะต้องดูต้องดูอย่างเดียวอ่ะ
ครับผมแล้วถ้าไม่ชอบอ่ะ แล้วถ้าไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบก็ต้องดู
อ๋อโอเค
ถึงชอบก็ไม่ชอบก็ต้องดูก็ต้องดูอย่างเดียวแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์กด
มาแนวบังคับนี่หว่า
subscribe ไปโอเค
ครับผม
ไป
ไปไหนอ่ะ
ล้างตัวดิสัตว์
บ้าน
เออล้างตัวดีกว่า